โอ้ยว่าเอ้ยว่ารถก็ซื้อให้เซ็ตก็บ่ฮู้จักเซ็ตทั้งซื้อให้ทั้งต้องมาให้ดูแลให้อีกโอ้ยล้างก็ล้างให้มันก็โพดเถอะเฮ้ออะไรมิด้านมันแพงบ่ฮู้จักรักษามันก็พังเบิดตัวเออเวลาไปสนามเนี่ยมิแต่อยากขี่อยากขี่บ่หรอมันไปไสแล้วบอกว่า โม่จักเซ็ตรถกูต้องมาเซ็ตให้มึงน้ำมันกูก็เติมให้บ่ บัดไปแข่งอะนะเอาหน้าคักอยากขี่อยากหยัง พุ่นถ้วยก็บ่ฮู้จักเซ็ตไปแข่งมาหั่นน่ะถามว่าเป็นหยังบ่เป็นแชมป์นี่ ได้ถ้วยมาก็บ่ฮู้จักรักษา กูยากกูอีกโอ้ย มึงจะขี่เด้อบาดนี่คันกูจมก็ว่ากูจมเพราะ กูบ่จมมึงก็บ่เฮ็ดบ่หยังบ่เซ็ตล้อบ่เซ็ตหยังอะไรมันแพงรถก็แห้งก็ต้องรักษาดีๆนะ กูละเงือดไหลาย
โอ้ยเพียงว่าสั่นแหมมันเพียงยังมึงได้ยังนี่ เพียงมันเพียงสำรวจข่อยบ่
ป้าถูแพงก็มึงบังอะไรเต็มเลยนี่
โอ้ยอันนี้ก็เต็มเหมือนกัน
ใส่อะไร
โชค
โอ้ย
ได้อาร์ม
มีค่ามีค่าแต่สติกเกอร์นี่มีค่าแต่สติกเกอร์นี่แพงสุดสติกเกอร์
เฮ้ย
เออ
หล่อแพงก็สติ๊กเกอร์เจ้าอยู่ดอก
คันนี้มันไปแข่งในแชมป์หรอเด้
เอาได้แชมป์เป็นยังถึงขั้นนี้สิบ่ค่อยได้แชมป์แต่ก็เสียงแน่นเนอะสิบอก
นี่ อ้าว มึงท้ากูบ่
เอาบริท้า
กูลูกพี่มึงแน่
เออลูกพี่สิเป็นยังไงนี่
ให้ซื้อให้มึงคันนี่
เอาเจ้าซื้อเป็นยังข่อยเฮ็ดไหม
อ้าว ปะโถอย่ามาหาท่ากัน
ไม่ เอ้ยรถยังรถไฟก็บ่มี
เนาะ โม อย่าสิลื่นคู่ อย่าสิปีนเกลียวมันคนละชั้น
โอ้ย บ่คนละชั้นดอกสเต็ปมันคล้ายๆกันนั่นล่ะ
เออ มันสิแห้งเพราะบันไดสตาร์ทเสียงไอ้มือนั่นสตาร์ทเบิ้ลปีดปีดปีดเสียงคือตดแมวนี่
เฮ้ย
มันสิมาท่าไอ้
มีได้แค่ทอได้ที่ล่ะเป็นเพียงสุดเนี่ย
พอแต่แท้ยังไงนี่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 เห็นว่าเหลี่ยมภาพภาพเหลี่ยมภาพภาพ
โอ้ย
อืม
ฟ้าขวดน้ำมันนั่นน่ะ
มีขาขวดน้ำรถมึงมีหยังใส่เฮ้ยป้อมเดิม สู่รถบอกว่าว่าไรดอกจะมาถ่ายแข่งเลยมึงหูว่าสเต็ปใดนี่
สเต็ปเลย
สี่ว้าวแห้ง
โอ้ยสีว่าวคันนี้ก็สีว่าว
เออ สองร้อยบวก
โอ้คันนี้ก็ บักหอดสองร้อยดอก
แม่นบ่
เออมันหหอดอยู่แล้วแหละ
เออบ่ กันบ่ฮอดแล้วสิแข่งให้ดังล่ะ
ก็อยากลองนะมัน
ถ้ามันแข่งมันสิแข่งแต่ปากบ่ได้ได้บ่เราต้องเอาอีหลี
จอกอะไร โอ้ยมาโลดบ่เคยย่านดอกรถจังเจ้าน่ะ
คุยเนาะพี่น้องเอา รถผมก็ซื้อให้ เงินหาเองก็บ่เป็น ต้องมาเดือดร้อนผู้อื่นต้องซื้อต้องแต่งให้เปลี่ยนชุดอีกชุดสีก็เปลี่ยนอีกสีน้ำเงินไปใส่ถอดออก
ถอดไว้เฮี้ยนมันเบื่อแล้ว
อืม อุ้ย เสียงมันคือตดแมวนี่แม่นบ่ เออ
แมน
สตาร์ทฟังเสียงนี้กันสิแข่งอ่ะเออ
คันของข่อยนะ
เออ
โอ้ย มานี่เจ้า
นี่ยังอีก
ดึงล้อให้ข่อย
มึงใส่กูดึงล้อกูดึงบ่เป็น
มาอันอันนี้คันเร่ง
แม่นบ่
ใช้เกียร์หนึ่งให้ข่อยนำ
โอ้มึงคือให้อะบ่เป็นพ่อเฒ่ามึงเลยนี่
ว้าย สูบ่เจ้าอ่ะเนี่ยเป็นไงเจอรถข่อยอ่ะสั่นสั่นแล้วขาสั่นเด็กๆๆแล้วเนี่ย
มึงเห็นมาใหม่ติ มึงเห็นมาใหม่นะ
แม่นเห็นมาไหม
บ่ต้องฟังเสียงไอ้ดอกคันนี้แข่งกับจับมือกันเลยบ่ได้ย่านเสียงสนิทบ่ได้ย่านจับมือ
หัวบริยานโอเค
แข่งวันที่สามสิบสาม
สามสิบสาม
เออ
มันมีอยู่บ่
สามสิบสามกุมภาพันธ์ปีหน้า
อ๋อโอเค
จับมือโอเคพี่น้องมันท้าผมเหรอเด้อ
จับมือ คำบอกคือเป็นคำบอกเด้
บอกสิทธิ์ทรยศได้คำเบาคือคำเบามึงจับมือแล้วบ่ได้แม่นจำทำมา
นี่นี่นี่ ให้รอไหมจ๊ะให้รอไหมวะสันนี่เป็นไหนเป็นไหน
กูต้องถามมึงให้รอไหม
เฮ้ย ให้รอไหมเนี่ยสติ๊กเกอร์ก็บอกกันนะอืม
บ่ได้ย่านพี่น้องเป็นพยานเด้อบอกอมโอมันถ่ายแข่งกับผม วันที่สามสิบสามกุมภาพันธ์ปีหน้าเจอกันแท้ครับนี่บ่อยากคุยสิทธิ์ลืนคู่มันยังซี่ล่ะพอยืนได้แน่ก็ทำเป็นกลางทำเป็นเก่งบ่เริ่มฟัง
โอ
พูน้
ยของแท้หูบอของแท้เจ้าหูบอ
โอ้กระสร้างดอกรถกูงามก็เสร็จก่อนไม่เสียเวลากับมันเถอะหมาขันมันเห่าอ่ะมันบ่กัด
เลี้ยว
กูเนี่ย บ่คุยบ่หยังงูเหลือม
โอ้ย
รัดเราแดกจำไว้
รอดไปสวบคนนะนะ
เออ
โอ้ย บ่คือดอกเจ้า
ติดตามครับเดี๋ยวมันเจอผมแน่เร็วๆนี่บอกอมโอเดี๋ยวผู้ใดอยากเบิ่งคลิปกับคอมเมนต์บอกเลยว่าอยากให้แข่งกับอมโอสองคันนี้เดี๋ยวผมแข่งในสนามให้เบิ่งเลยพี่น้องบ่แม่นคุยคันคุยบ่แม่นผมคันคุยกับบอกอมโอผมน่ะบ่คุยเอาจริงเอาเซ็นรถให้กู
ใส่อีก
เออ
เฮ้ย